สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแนนจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับโรคริดสีดวงทวารทุกคนคงเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ มีพี่เรมมี่นะคะ ถามมาว่ามันคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วโรคริดสีดวงทวารเนี่ยหรือฮีโมรอยด์นะคะ มันเกิดจากหลอดเลือดดำนะคะ บริเวณทวารหนักนะคะ หรือว่าส่วนปลายสุดของลำไส้ใหญ่นะคะ เกิดการพองโป่ง แล้วก็มีการยืดตัวอะไรแบบนี้นะคะ จนทำให้มันมีติ่งนะคะ ยื่นออกมาจากทวารหนักค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยริดสีดวงทวารเนี่ยเขามีทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ ทุกคนก็คือริดสีดวงทวารภายนอก และริดสีดวงทวารภายในค่ะ มารู้จักกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยริดสีดวงทวารแบบภายนอกก่อนเลยค่ะ แบบภายนอกเนี่ยนะคะ ก็คือมีก้อนเนี่ยยื่นออกมาจากทวารหนักตลอดเวลาเลยค่ะ เขาไม่ได้แบ่งระยะใดๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีอาการ แต่ถ้าหากว่ามีการเบ่งถ่ายนะคะ แล้วก็มีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ บริเวณนี้เนี่ยเขาจะมีเส้นประสาทและความรู้สึกนะ มันก็จะทำให้ปวดมากค่ะ เวลาที่มีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ การรักษาริดสีดวงทวารภายนอกเนี่ยเขาก็จะมักจะเป็นการรักษาแบบประคับประคองตามอาการนะคะ ด้วยยาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ ก็คือริดสีดวงทวารแบบภายในจะแบ่งทั้งหมด 4 ระยะทุกคน เอาง่ายๆเลยนะ ระยะแรกนะคะ ก็คือระยะที่แบบเวลาถ่ายแล้วอาจจะมีแบบเลือดออกมาแบบนี้ค่ะ แบบแค่นั้นเลย อันนี้คือระยะที่ 1 แต่ถ้าเป็นระยะที่2นะ เวลาขับถ่ายนะคะ อาจจะมีเลือดปนออกมาด้วย และจะสังเกตนะคะ มีติ่งออกมาจากทวารหนัก แบบนี้เรียกว่าเป็นริดสีดวงทวารภายในระยะที่2ค่ะ แล้วมันจะบรึสกลับเข้าไปเองได้นะ อันนี้ระยะที่2นะ แต่ระยะที่3เนี่ยเวลาขับถ่ายนะคะ มันจะมีแบบ ติ่งยื่นออกมา แล้วมันไม่บรึสเข้าไปเองได้ เราต้องใช้นิ้วนะคะ ในการช่วยแบบกระซวกดันเข้าไป เพื่อให้น้องริดสีดวงของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในทวารหนักค่ะ แบ่งกันแบบนี้นะ ก็เป็นริดสีดวงทวารภายในระยะที่ 3 คือต้องบรึสใช้นิ้วดันกลับเข้าไปค่ะ ส่วนระยะที่4นะ ก็คือเป็นริดสีดวงทวารภายในที่แบบมีก้อนยื่นออกมาตลอดเวลาแล้ว มันปวดมาก อาจจะต้องแบบมีการผ่าตัดอะไรแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นระยะที่4เนี่ย การรักษาริดสีดวงทวารแบบภายในนะคะ ในระยะเริ่มต้นนะคะ ระยะแรกๆเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบการรับประทานยานะคะ หรือว่าการเหน็บยาทางทวารหนักค่ะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นริดสีดวงทวารระยะ 2 ระยะ 3 นะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแบบฉีดยา หรือว่ามีการแบบรัดหัวริดสีดวงให้ฝ่อแบบนี้ค่ะ ใครที่เป็นระยะ 2 ระยะ 3 นะ โดนแบบนี้จ้า แต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นระยะ 4 ระยะ 3 ไปปลาย 4 เนี่ย เขาอาจจะต้องผ่าตัดแล้วนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครที่สงสัยว่าเป็นริดสีดวงทวารหรือเปล่าเนี่ย แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยไว้เนี่ยมันยิ่งไม่ดีนะ สุดท้ายจะไปจบที่การผ่าตัดนะจ๊ะ เอาแล้วถ้าเราเกิดเป็นริดสีดวงเนี่ยแล้วเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงบ้าง โอ้นอกจากการรักษาที่คุณหมอให้ยาอะไรแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือการแช่น้ำอุ่นทุกคนเคยได้ยินไหมคะ ที่คุณหมอเขาจะบอกว่าให้หมั่นแช่น้ำอุ่นเช้าเย็น วิธีการปฏิบัตินะคือน้ำอุ่นเนี่ยก็คือเป็นน้ำอุณหภูมิพอเหมาะนะเอาแค่อุ่นๆพอไม่ร้อนจนแบบเบิร์นไหม้นะคะ ทุกคนค่ะเทสน้ำก่อนที่เราจะเอาก้นของเราเนี่ยไปหย่อนนะ แช่น้ำอุ่นอย่างน้อย 15-30 นาทีค่ะ อาจจะแช่เป็นเช้ากับเย็นก็ได้ค่ะเหตุผลที่ให้แช่น้ำอุ่นนะคะ ก็เพราะว่าในช่วงที่มีแบบน้องริดสีดวงทวารเนี่ยนะคะ มีติ่งยื่นออกมาเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแบบความกระจุกของหลอดเลือดนี่มันกระจุกข้างอยู่บริเวณนั้นนะคะ เพราะว่าหลอดเลือดดำนี่มันโป่งพองใช่ไหมคะ การที่เราแช่น้ำอุ่นเนี่ยมันก็จะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดนี่มันดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้เหมือนแบบว่ากระจุกเลือดต่างๆที่มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันช่วยกระจายไปอยู่ตรงอื่นๆนะคะ แล้วทำให้ติ่งบริเวณนี้มันยุบตัวลงลดลงนะคะ และยังช่วยบรรเทาอาการปวดด้วยนะคะวิธีการแช่น้ำอุ่นทุกคนใดๆก็คือต้องเลือกกะละมังที่ขนาดพอดีกับตัวเรานะคะ ไม่เล็กจนเกินไปทุกคนค่ะ และถ้าใหญ่จนเกินไปนะมันก็เปลืองน้ำอุ่นนะ ใดๆก็คือเลือกที่มันขนาดพอดีตัว ที่สำคัญอย่าลืมเทสน้ำก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าร้อนไหม้ไปเลยแบบนั้นก็อันตรายนะคะ เทสน้ำให้อุ่นกำลังดีนะคะ แล้วก็นั่งแช่ค่ะ ประมาณสัก 15-30 นาทีนะคะ เช้ากับเย็นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราแช่น้ำอุ่นเสร็จแล้วนะ อยากให้ดูนิดนึงนะคะว่ามันมีแผลเปิดหรือเปล่า ถ้าหากว่ามันมีแผลนะ เราสามารถที่จะเช็ดบริเวณน้องลิซซี่ของเรานะคะ ด้วยน้ำเกลือนะคะ หรือว่า normal saline ที่มีขายกันตามท้องตลาดแบบนี้ได้ค่ะ เช็ดซับให้แห้งนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ความแห้ง ความสะอาดนี่สำคัญมาก ทุกคนต้องดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะคะ ในการที่เราเลือกชุดชั้นในนะ ควรจะเลือกที่มันเป็นแบบโล่งโปร่งสบาย แบบว่าระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ให้แบบมีความเหงื่อ มีความอะไรอย่างนี้ มันจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของน้องริดสีดวงได้ค่ะและข้อต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมรับประทานผักผลไม้ให้เยอะๆทุกคนค่ะ อาหารที่มีกากใยเยอะๆนะคะ ใครที่ชอบแบบไม่ชอบทานผักไม่ชอบทานผลไม้เนี่ย ยิ่งถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายด้วยแล้วนะ ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงทุกคนต้องรับประทานเยอะๆเลยนะ เขาบอกให้รับประทานประมาณสักแบบ 4-6 ทัพพีต่อวัน ก็คือเยอะพอสมควร แต่ถ้าหากว่าใครที่นะคะ ชอบกินเป็นแบบผักต้มผักสุกเนี่ยต้องรับประทานเพิ่มเป็น2เท่านะ เอาง่ายๆก็คืออย่างน้อยนะ ต้องมีผักผลไม้อะครึ่งหนึ่งของมื้อที่เราทานนะคะ เอาง่ายๆเลยนะ แล้วผักผลไม้อะไรบ้างที่มีกากใยสูงนะทุกคน ลองจดดูนะคะ อาจจะมีพวกคะน้า บรอกโคลี ใบเหลียง ดอกสะเดา ดอกแคนะคะ ขี้เหล็ก ผักกระเฉด ตำลึง ผักกาดขาว ผักโขมนะคะ แล้วก็มะละกอนะคะ ส้ม แอปเปิ้ล กล้วยน้ำว้า อะโวคาโดนะคะ ฝรั่ง มะม่วง มะขาม แคนตาลูป แก้วมังกร ข้าวสาลี ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วลิสง เป็นต้นค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมดื่มน้ำมากๆนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ จะช่วยนะคะ ให้เราเนี่ยขับถ่ายได้คล่องยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนนอนดื่มน้ำสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนตื่นนอนสำคัญมากทุกคน ตื่นมา ต้องดื่มน้ำก่อนเลย1แก้ว โอเคไหม และจะช่วยเรื่องการขับถ่ายนะคะ แล้วพอเราแบบเดินอย่างเงี้ย ลำไส้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย มีน้ำเข้าไปแล้ว มีการเคลื่อนไหวของลำไส้ ยังไงก็ปวดอุจจาระแน่นอนจ้า แล้วข้อต่อไปเราก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกคนเรื่องการออกกำลังกายนี่ไม่ต้องไปบอกสรรพคุณเขาเลยเนาะรักษาได้ทุกโรคทุกอย่างนะพยายามจัดสรรเวลาเรื่องการออกกำลังกายนะตอนนี้แนนก็กำลังแบบบอกตัวเองอยู่ให้ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละ 3-5 วันอย่างน้อยนะจากเดิมที่ก็ละเลยเนาะก็เริ่มแบบมีไขมันอะไรเข้ามาโรคต่างๆเพราะฉะนั้นเราต้องหาเวลาไปออกกำลังกายนะคะเพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดด้วยค่ะทุกคนค่ะแล้วเวลาที่เรานั่งทำงานนานๆเนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนอิริยาบถด้วยนะเขาบอกว่าไม่ให้เกิน1ชั่วโมงนะสมมติบางคนแบบนั่งพิมพ์คอมทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม1ชั่วโมงนี่คุณควรจะลุกทำอะไรสักอย่างหันไปจัดหันไปเดินนู่นนี่นั่นหรือว่าลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ทุกคนเพราะว่าการที่เรานั่งนานๆเนี่ยนะมันจะทำให้เลือดที่มันกระจุกอยู่ที่ติ่งของริดสีดวงเนี่ยมันเกิดการอักเสบยิ่งขึ้นนะก็ไหลเวียนไม่ดีนะเกิดการคั่งของเสียที่ลำไส้จึงทำให้แบบเกิดการกำเริบของริดสีดวงได้เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนอิริยาบถทุกชั่วโมงนะคะจะทำให้ลดการกำเริบของริดสีดวงจ้าแล้วเรื่องการขับถ่ายนะคะเขาบอกว่าช่วงที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยทำงานได้ดีที่สุดเนี่ยคือช่วงตี 5ถึง7โมงนะคะใครที่ฝึกขับถ่ายช่วงนั้นได้อยู่แล้วนะคะเก่งมากๆเลยค่ะส่วนใครที่กำลังฝึกอยู่นะคะเรื่องการขับถ่ายช่วงนั้นนะอย่าลืมนะคะตื่นขึ้นมา ทำภารกิจสำคัญของเรากันนะคะและที่สำคัญเขาบอกว่าไม่ควรเข้าห้องน้ำนะนานเกิน15นาทีนะใครที่แบบว่าชอบเอาหนังสือเข้าไปอ่านนะหรือว่าใครที่ชอบเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นโซเชียลนะดูเวลาด้วยนะทุกคนไม่ใช่เพลินจนแบบว่าทำให้เกิดนิสัยแบบเข้าห้องน้ำนานเกินมันก็ไม่ฝึกการขับถ่ายไงมันก็ทำให้ท้องผูกได้ไม่ควรเกิน15นาทีแล้วควรเข้าห้องน้ำเวลาที่เราปวดจริงๆเนี่ยทุกคนเข้าใจไหมจ๊ะและท่านั่งของการขับถ่ายเนี่ยก็สำคัญนะทุกคนค่ะท่าที่เหมาะสมที่สุดนะเขาบอกว่าการนั่งควรทำมุมแบบ35องศาอุ้ยแต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดแบบเอาไม้ครึ่งวงกลมอะไรไปวัดมุมเลยไหมไม่ต้องหรอกก็หมายความว่าเวลาที่เรานั่งส่วนใหญ่นะมันก็จะเป็นชักโครกใช่ไหมชักโครกเวลานั่งอ่ะมันก็จะทำมุมประมาณ90องศานึกออกไหมนั่งมันก็จะปุ๊บปุ๊บตรงอย่างนี้ใช่ไหมขาตรงสิ่งที่เราควรทำก็คือเราควรหาอะไรสักอย่างนึงค่ะมาเหยียบตรงเท้าเรานะให้มันสูงขึ้นมาจากพื้นประมาณ20เซนถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยประมาณ ถ้าอยู่ที่บ้านนะก็จะเป็นประมาณแบบเก้าอี้นั่งซักผ้ามาเหยียบตรงขาให้ขามันยกเขาบอกว่ามุม35องศาเนี่ยค่ะมันจะทำให้ลำไส้เนี่ยนะคะยืดตรงทุกคนพอเราอย่างนี้ใช่ไหมเราโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงลำไส้เนี่ยมันจะยืดตรงแล้วก็ช่วยที่แบบขับถ่ายขับของเสียออกมาได้ดีขึ้นเหมือนแบบช่วยร่างกายแต่ถ้ามุม90องศาลำไส้มันจะถูกแบบบีบรัดไปด้วยแบบกล้ามเนื้อหูรูดมันทำให้แบบขับถ่ายลำบากมากขึ้นนะทุกคนจึงทำให้เราเกิดการท้องผูกได้โอ้เห็นไหมต้องเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะและอาหารที่ควรงดนะคะของคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะจริงๆก็คือเป็นพวกชากาแฟน้ำอัดลมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้ควรงดนะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญนะควรงดพวกอาหารแบบรสแบบแสบเผ็ดร้อนเพราะอะไรเวลาขับถ่ายเนี่ยนะคะมันจะทำให้แบบว่ามีอาการแสบบริเวณรูทวารหนักนะจึงทำให้กระตุ้นการอักเสบเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นงดได้ก่อนนะคะเบาได้เบานะคะของแสบของมักนะคะงดก่อนนะแล้วก็ของหมักของดองอันนี้ก็ต้องงดก่อนนะจ๊ะ แล้วแนนก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ในการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เรื่องการขับถ่าย แล้วก็สำหรับใครที่เป็นโรคริดสีดวงทวารหรือใครที่ขับถ่ายยากยังไม่ได้เป็นนะก็ต้องระวังด้วยนะทุกคนค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจดวงน้อยๆนะคะ ให้กับช่องแนนด้วยนะคะ แนนจะตั้งใจทำคลิปต่างๆออกมาอีกนะยังไงต้องขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ